เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Bai Identity เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะเราจะมาทำการรีวิวสกิน ทางด้านของแมรี่ ไม่ได้รีวิวด้วย ไม่เล่นเฉยๆ <laughs> ไม่ได้รีวิว เพราะว่าถ้ารีวิวขออนุญาตเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนนะ เพราะตอนนี้โทรศัพท์ที่ฉันใช้เล่นก็คือ Samsung S8 Plus นะ บอกประมาณ 3 ปีแล้ว แล้วก็ CPU ที่ใช้นะเป็นทางด้านของ Exynos 8895 เพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่ได้ลื่นหรอก มันก็แค่เป็นตัวท็อปสมัยก่อนเนาะ มันออกมากี่ปีแล้ววะฉันก็จำไม่ได้แล้ว 2010 เท่าไหร่นั่นแหละจำไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าคลิปมันจะออกมาลื่นนะคะ เพราะคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันคือ Mary SS นะ จะให้ออกมาลื่นแบบ 60 เฟรมก็คงจะไม่ใช่ โอเค เพราะฉะนั้นเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากให้ฉันทำคลิปสุ่ม Mary SS แล้วก็โดเนทมาตามนี้เลยค่ะ แปะเบอร์ให้แล้วอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะฮะว่าสกินนี้นั้นจะทำเราแหลกและลื่นไปพร้อมๆกันได้หรือเปล่า หรือว่าจะเครื่องรวนจนบีบแต่โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ไม่ให้เสียชื่อ Mary SS
แมรี่
เข้าเกมแล้วช้านิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ชิบหายลืมดู perk
ไม่ตายแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เลย
สวัสดีค่ะ ว้ายบ่โดน โอ้ยโอ้ย ping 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 200แล้วสับจอลงไม่ได้ด้วย
นี้บอกเลยมีช่ำโอ้ยรูปนี้บอกเลยมีช่ำ
สับจอลงไม่ได้ สับจอลงไม่ได้ ว้ายจะ cancel จะ cancel กระจกกูเหรอ อีนี่เกินนะ
ฉัน
ว้ายติดโอ้ยทำไมกูเล่นโง่ขนาดนี้เนี่ยโอ้ยอีนี่ก็แคนกูจำยังไง
ตรงนี้แคนเซิลช่ำ
จริงค่ะ ว้ายไปคนละทาง
อุ้ยมึงคนแหลกนะคนแหลก
จริงเหรอ
โอ้ยคนแหลกแกเขาหายไปแล้ว กลับมาแล้ว
ว้าย cancel ด้วย โอ้โหทำมากฝั่งนู้น
มาก ของหน้าอุ่นเจอ แล้วเขาจะปักต้นไม้กี่โมง
กูลืมดู perk อ่ะ ลืมเปลี่ยนอ่ะ โอ้ยใส่หูฟังเล่นไม่ถนัดเลย ไว้เอาหน้าใกล้ skin ไม่ได้อีกหรอ ว้ายทำเฮีย โอ้ยค้าง บีบแต่แล้วไหม
บอกได้คำเดียวว่าต้อง
จะแล้วไหมเครื่องจะระเบิดแล้วไหม
แกเมื่อกี้ตลกมากฉันถอดตัวไหม มันยังไม่พอ
คือไม้มันน่าจะแบบขำกูอยู่แบบว่านี่มึงมี skin อย่างแพงนี่มึงเล่นโง่จังวะ ถ้าด่ากูอย่างนี้จริงๆกูเจ็บจี๊ดเลยนะกู main แมรี่เลยนะ
ต่อ
แล้ว perk ก็ฉ่ำเกินอะไรก็ไม่รู้แต่ยังไม่รู้เอา perk อะไรมาเนี่ย แต่มีสลับ skill แต่ไม่รู้เอา perk อะไรมา อุ้ยแต่เล่นไปสักพักก็ลื่นนะเว้ยไม่ได้ lag อย่างที่คิดเล่นได้เล่นได้ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ lag แบบพ่องตายอะ get ปะ ตอนแรกกูนึกว่าแบบมันจะ lag แบบอะไรวะ lag แบบบีบแต่โทรศัพท์บีบแต่อะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น ว้ายโดนแล้วโดนราชาไง หิวให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อน ฉันรักคุณชอบคุณด้วยใจของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักคุณโอ้ยไม่ได้รักของฝากหิวให้ลำบากมาฝากทำไมว้ายบงสาม โอ้ยอีปลาเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มึง ช่ำเป็น skin ที่ช่ำมากชอบ อยากได้ กูอยากได้ว้ายเอ้าโดนเสียได้ไงวะ ขอยาฟาดหมั่นไส้ เหม็นขี้หน้าค่ะเลยฟาด ว้าย ไปค่ะ โอ้ยจังเลยเนี่ย ไว้ไม่โดน ฉ่ำจีมาก
อะไรเพื่อนดี นาฬิกากู
โอ้ยเร่งเอานกประกันทันแม่งเอ้ย เฟสสุดท้ายแล้วเนี่ย
กาเพื่อนนาฬิกา หิวหนึ่ง
ขอได้ไหมยอมตายเถอะ ยอมตายเถอะ อย่าดิ้นรนเลยมันเสียเวลากู ขอร้องตายเถอะตายเถอะ ราชากูฉ่ำชิบหายเลยขอร้อง ตังไม่มีขอตังหน่อย เอ้าชิบหายตังตันแล้วอะซื้อของไม่ได้
ช่วยมันอยู่ บ้านนี้ หมอ
โหยสัตว์แคนเซิลเฮี้ยมาก ขอร้องอย่าเพิ่งนะ อย่าตายนะ
พยายามอยู่
หมอทำไมมึงล้มฉ่ำจังวะ
เข้าแบบเอาเนี่ย ไม่มีเข้าไปเลยแล้วมึงชอบคืนฝั่งนี้ได้ได้อีอ้อยไป เดี๋ยวฉันส่งมาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้ว ได้แล้วอ้ายชนะไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งมีปืนนะไอ้เหี้ยขอร้องพอเถอะ พอเถอะเถื่อหนูขอเถื่อแม่ขอนะเธอเลิกยิงปืนใส่แม่เธอ โอ๊ย เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย